สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการออกเสียง AT Family Words กันนะครับ เด็กดูนี้นะครับ ตัวแรกลองออกเสียงตามนะครับ เด็กๆออกเสียงตามได้เลยนะครับ แอ t แอ t at at เยี่ยมครับ เก่งมาก ต่อไปเราจะลองเอาพยัญชนะมาผสมกับคำว่า at นะครับ k at k at k at cat เยี่ยมครับ คำต่อไปครับ b at b at b at bat เก่งมากครับ คำต่อไปครับ r at r at r at rat at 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 hat เยี่ยมครับ ต่อไปครับ s at s at s at sat เยี่ยมครับ ต่อไปครับตัว F นะครับ f at f at f at fat เยี่ยมครับ ต่อไปครับคำว่าตัว M m at m at m at mat เยี่ยมครับ คราวนี้เรามาลองทบทวนกันนะครับ ลองทบทวนคำศัพท์นะครับ อ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มจากคำแรกครับ cat cat bat bat rat rat hat hat sat sat fat fat mat mat จบกันไปแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้เราได้ความรู้แล้วก็ได้เข้าใจการอ่านออกเสียง AT word family นะครับ AT word อ่านว่า at นะครับ หากใครยังไม่เข้าใจนะครับ เราสามารถกลับมาฟังซ้ำได้ตลอดนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ